โอเคครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ อ่าสำหรับการ Cast Game Payday The Heist นะครับผมกลับมากับสองคนเพื่อนสองคนคนโปรดของผมนะครับ ที่ปล้นมากับผมหลายรอบแล้วก็ <laughs> fail นะฮะ
ไป
fail สุดๆเลยนะฮะ โอเคครับ งั้นเรามา อันนี้ด่านนี้ปล้นเพชรนะครับ ผมมาเล่นกันดีกว่ามาด่านนี้ต้องเนียนๆนะฮะ <coughs> กินน้ำก่อน
และความเนียนจะถูกทำลายโดยผมเอง
<laughs> อย่าอย่าให้มีรอบที่สองนะลิก
All right. Entry point.
<laughs> มองหน้าตำรวจ
Synchronize on my mark. Mark. Check. Remember, stay low, stay dark, avoid guards and gunfire. Here we go.
มา เริ่มมาต้องเนียน
โอเคพร้อมแล้ว
พี่ว่าพี่ไม่รอดแน่เลยวะ
เอาพวกเรากระจายกำลัง
กระจายไปไหนแล้วไปไม่ถูก
ก้มก้ม หมอบ หมอบ
เกาะกลุ่มกันเดี๋ยวตายนะ
แล้วเราจะไปไงอ่ะ
เดี๋ยวไปคนละเครื่องไหม
พี่พี่ขึ้นเครื่องดาดฟ้าเองก็ได้
ผมลงไปข้างล่างแล้วกัน
แล้วแล้วทำไมเราไปทางเดียวกันหมดเลยอ่ะ
Moving.
ตายห่า ข้างหลังมัน
ตายตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้ย
อุ้ยเสียวมากอ่ะ
เอ้ยพี่ขึ้นดาดฟ้าก่อนนะ
อืมสวยแล้วเว้ย
โอ้ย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 บนดาดฟ้าบนดาดฟ้า
เดี๋ยวผมลงมาข้างล่างก่อน
ทุกคนนี่มาทางเดียวกันหมดเลย
ไปไปตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอาเคลียร์
อะไรนะเดี๋ยวพึ่งนะ
โอเค
เดี๋ยวพึ่งนะ
ข้างล่างข้างล่างโล่งมาก
เอาไปเอาทีละเครื่องพร้อมกันไหม
คนละเครื่องเลยข้างล่างโล่งมากครับข้างล่างโล่ง
เอ๊ะเคลียร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มาก ข้างล่างโล่งมากอุ้ยเสื้อแดงนั่นไข่
อย่าอย่านะ
นั่นไงเฮ้ยเอาเลยเอาเอาเครื่องนั้นเลยเอาเครื่องนั้นเลยลิก ลิกระวังระวังระวัง มันมาแล้วถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ยผมเห็น
ว้าวข้างหน้าเลย
นั่นนั่น
เอาชิบหายแล้ว
โอ้ยตามแผนเดิมตามแผนเดิมตามแผนเดิม
โอ้วิ่งชนหลังมันอีกแล้ว
ลิกเฮ้ย
ลิกเอาอีกแล้ว
หลบตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่งอะ โอ้ยอนาถ หวัดดีพี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นบนเลย ตามตามแผนเดิมนะ
โอ
เอาเฮ้ยเครื่องข้างบนไม่ให้แฮกไว้ครั้งนี้มันสับเครื่อง
้
<laughs> ไปไปเครื่องล่างเครื่องล่าง <coughs>
ไม่ต้องไปบอกพวกแกนะ ฉันจะเก็บแกตรงนี้ละ
เครื่องนี้เครื่องนี้
เออข้างหลัง แกคิดจะหลอยเพื่อนฉันเลย
<laughs> เฮ้ยอีกเครื่องนึงลิกลิกไปเอาที
เครื่องบนข้างบนเหรอ
เออเครื่องนั้นน่ะเอ้ยเดี๋ยวพี่เอาเองก็ได้มันห่างกันนิดเดียวเองโอ้สองเครื่องห่างกันนิดเดียว
ผมอยู่ข้างล่างไง
ไม่ <coughs> เป็นไรขึ้นมาข้างบนเลยสองเครื่องนี้ห่างกันนิดเดียว
หาบันไดอยู่บันไดบันไดบันไดโอ้
เราเปิด driver แล้วใช่ไหมอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วรอรอ
โอเค แค่นี้ก็
เอ้ยหวัดดีตัวประกัน
แค่เป้ากระจายกัน
เซดาวหมอบลงหมอบลงกูบอกหมอบลงไม่ใช่มึงวิ่ง
โอ้ยคอกเกอร์ มาคอกเกอร์
Get down get down
คอกเกอร์คอกเกอร์ ยิงคอกเกอร์ทียิงคอกเกอร์ที
เกลียดไอ้ตัวนั้นมากเลยไอ้ที่ใส่ชุดคล้ายๆอะไรอะหน่วยซิล
มัน มันฟาดทีเดียวล้มไง
มันคือหน่วยปลาซิว
ว่ามันไม่ได้ฟาดทีเดียวล้มหรอกมันใส่กุญแจมือเราด้วย
เออ เราเรา
พวกหน่วยปลาซิวปลาสร้อย
โอ๊ยโอ๊ยมันมันโดดได้ไหมเนี่ย อ๋อโดดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ โดดผมจะโดดไปให้ดูว้าวเห็นไหมติดแงก
<laughs> แล้วเรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
จบได้จบเลย
มาเฝ้าเครื่องก่อน เอาเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน
ขึ้นไปดูดาดฟ้า
<coughs> ดาดฟ้าไม่มีดาดฟ้าไม่มีดาดฟ้าไม่มี
เฝ้าเครื่องนี้ ดาดฟ้ามันเป็นแค่ driver ไม่ใช่หรือ
มันมันสุ่มไง
คิว โอ้ยตกบันไดว้าว
มันมีสามตู้ตู้หนึ่งมันเป็น
<laughs>
driver แล้วอีกสองตู้มันให้เรา hack อะ
อืม
เปิดไฟยังไงวะ
<coughs> กด F กด F เอ้ยไม่มีนี่ว่ะ
เฮ้ย
ไฟมันติดอยู่แล้วอะ
ทุกท่าน ผมติดแงก
เอาเอาลิกลิกทำไรอะ
โอ้ ผมอยู่ดีผมก็ยืนบื้อเฉยเลยอะ
อย่ายิงอย่ายิงยิกอย่ายิงยิก เอาเอ้ยเอ้ยจะจับอะโอ้ยตายเลย
ไปไหนต่อ
รอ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  <coughs> สว่างอยู่ชั้นที่ยี่สิบสามแล้ว ทุบหน้าต่างก่อนเผื่อเราโดนหนีนะฮะ
รวมกันเราอยู่
แยกหมู่ก็สบาย
<laughs> อ่านะ อีกเฮ้ยใกล้เสร็จยังเนี่ยอีกร้อยยี่สิบสองวิ
แต่ถ้าแยกกันดีๆเราก็ยังอยู่
<laughs>
เอ้ย
ตุ๊ตุ๊ตุ๊
เอ้ยอย่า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 ยิงอย่ายิงโอ้ยพี่จะจับมันโอ้ยเวรกรรม
ตุ๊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 
ลิกยิงตายเลย
ตายโหง
แล้วลิกก็ลงไปตะลุมบอลละ มาแล้วเวฟมาแล้วเวฟมาแล้วชุดใหญ่มาแล้วลิกรีบขึ้นมาเลย
โอ้แล้วผมต้องเฝ้าข้างล่างใช่ไหม
แป๊บนึง
พี่ยิงคุ้มกันให้อยู่ลิกรีบวิ่งขึ้นมา
กำลังหาบันกระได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 ติดกระจกเว้ย
นี่ทางนี้นี่ขึ้นมา โน
โอ้ขึ้นบันไดไม่ได้โอ้โอ้ยบักบัก
เอา
ลิก
ตู้มัน reboot
reboot เลย reboot เลยอ๋อเอาเอาเครื่องเครื่องใกล้ให้เสร็จก่อน
โอ้ shit โอ้ what the fuck
เอ้ยสะบดไม่ดีเด็กดูอยู่
โอ้โอ้โอ้ทุกท่านทุกท่านมืดมน
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
ดับเบิลยู ที เอฟ ก็ได้
เต็มเลยเต็มเลยโอ้โหแม่เจ้าโอ้โหโอ้ยตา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 ยล้มเลย
โอ้โอ้ตายตายตาย
มืดมนว่าวัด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 จัดจัด
เฝ้าไม่ไหวแล้ว
โอเคแบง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 ผมจะตายแล้วผมตายแล้ว โอ้
โอ้ผม
โอ้
ผมฟื้นกลับมาแล้วผมฟื้น กลับมาแล้ว
Help me somebody help me somebody help me แบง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 
โอ้ยหลังฉัน
แบงแบงออกมาสิ เออแอะ
อยู่ไหนอะลิก
แอะ
แล้วลิกไปตายบนเพดานได้ไงวะ
เฮ้ย
โอ้ยลิกลิกลิกอย่าเพิ่งตายลิกลิกอย่าเพิ่งตาย
ตายแล้วว่ะ
ลิกลิกลิก
หกห้า
ไม่ศพหายเต็มเลย
สี่สาม
เฮ้ย
เต็มเลยข้างบนเต็มเลย
สอง หนึ่งทาโทบา
<laughs> ตายละลิก เดี๋ยว
เออล้ม
มาแล้วมาพี่มาช่วยแล้วยิงยิงคุ้มกันทีถ้ามีโอ้โหโอ้โหแม่เจ้ามันยิงหัวพี่มันยิงหัวพี่โอ้ จบจบเพเราเข้าตารางอีกรอบแล้ว
อ่ะ
เราเข้าตารางอีกรอบแล้ว
ด่านสองเถอะ
โอเคเราไม่คัดแล้วเราเล่นต่อเลย เราเล่นด่านสองเลยดีกว่า เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าด่านนี้มันต้องแบบเรียนขั้นเซียนจริง
<coughs> ด่านนี้แหละเอาเลย
ๆอ่ะมันปรับระดับได้นี่ฝ่า
ไม่ไม่อันนั้นมันปรับได้แค่ hard เอาด่านนี้เอา easy ก็พอแล้วมั้ง
normal พอ normal normal ให้ hard
อ่ะมันมีแค่
normal ก็ได้
ทำไม
normal อ่ะ
เออเอางั้น normal ก็ได้
normal
โอเค
อืม
easy มันเกิน
เอาเลยเอาใหม่เออกดเลยกดเลย
กดเลยเนอะ ด่านเนี้ยแหละรับรองมัน
พรรคพวกโจรสุดเทพของเรานะครับปล้นเพชรแพ้อีกแล้ว
นั่นนะ สีกระดองเต่านินจายังอับอาย นี่เรียกว่าสีหน้ากากอะไร
<laughs>
ลิก เกิดจากการที่ลิกถอยหลังไปชนยามนะครับ
พูดบนหนังไทย สมัยโบราณ
หนังตลกอ่ะแบบถอยไปเอ้ยยาม <laughs> อะไรแบบนี้ <coughs> รอรอรอ
หลายคนบอกไอ้หมอนี่มันเล่นยังไงทำเสียแผนตลอด ขอโทษครับ ผมถูกสั่งมาให้เสียแผนครับ
โคตรเกรียนเลย โคตรเกรียนเลย
โอ้โหเจริญเลย
มันเป็นทีมของรายการครับ
<laughs> เราเข้าตารางสองรอบแล้วเนี่ย
เข้าใจ
มาเอาใหม่
มันน่าจะให้ไปใช้ชีวิตต่อในคุกเนาะ
<laughs> ทำทำอะไร ขุดรูหนีไง
หาทางแข่ง
ให้แหกคุก
โอ้โห เอาลิกเอาเลย ready เลย
มัน
ready ready
Are you ready guy?
โอเค
<laughs>
Put your guns on.
เอาเอาลิกแล้ว โอเคมา
Okay, I'll take the plates, you erase the security footage. No, that wasn't the plan. Don't change things up. There, Slick.
อ้าวใครยิงอะไร
Now I call the shots. What the? What are you doing, Matt?
อ่าขณะนี้เงินเราก็โดนปล้น
โอเค
โอเคสรุทวีซาสึเกะเจ้าอยู่ที่ไหน
โอ้ มันด่าเราเรายอมไม่ได้เปิดประตูแย่งกันเปิดประตูอีกแน่เลยเนี่ย <laughs> แย่งนั่นไง
ไปเลยโอ้ซิ่ง
ไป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 วิ่ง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 
โตเกียวดิฟเลย
โอ้ยตำรวจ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 
โอ้โหพ่อมาสองคัน ไม่สนพ่อแล้ว
เราเราอ้อมตุ๋ยตำรวจครับ ทุบเลยนี่แน่ โหไปไปไป
กลางเมือง
โอ้โห
วิ่งร้อยเมตรยังไงเนี่ย
หนีพ่อปะโคตรพ่อ
วิ่งร้อยเมตรวิ่งร้อยเมตร
โอ้ยไม่โคตรพ่อโหดกว่า
เอาเอา
โคตรพ่อมีตก
เอาเราผูกเราผูกเราไม่สนเราไม่สนเหตุการณ์ครับเราผูกตัวประกันอย่างเดียว
<laughs> จะผูกทำไมมันอยู่กลางถนน
ไม่เผื่อมาเผื่อมาแลกไงเผื่อมีคนแบบนะโดนจับอะไรอย่างเงี้ย
ไปก็อ๋อ
ทำไมเราขับรถตำรวจไม่ได้
อย่ายิงตำรวจคนนี้ตายนะอย่ายิงนะ เราจะจับเอ้า
อ้าว
เอาใครมันยิงปะ
ลิกอีกแล้วลิกอีกแล้วฟาดหน่อยดิ
โทษทีกระสุนดีเลย
ฟาดหน่อยดิ
ดูท่าเดินดิ
กระสุนดีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจับคนพวกนี้เพิ่มได้
ท่าเดินแบบหืมฮามาก
เราผูกเราผูกไว้
ปุ๊บปุ๊บเราต้องไม่ไปธรรมดาเราต้องวิ่งข้ามรถ ปุ๊บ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 
ไหน ไหนไหนลิกอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นะ
หมอบลงหมอบลงหมอบลง อะไรเนี่ย
อ่าผูกผูกผูก
มัดมัดมัดไว้
มัดไว้
แย่งกันมาทำไม
ปะ
เราต้องวิ่งข้ามน้ำตู้
เชื่อผมมาทางนี้คุณตำรวจ
โอ้เล่น
โว้ยกระเด็น
เล่นน้ำเล่นน้ำ
นะ
<laughs> เล่นน้ำเล่นน้ำวู้ ไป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 ต่อ
ลอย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 
ลอยลอย
รู้สึกทางนี้จะทางตันกลับ
โอ้ โอ้ยเต็มเต็มเต็มเลยเต็มเลย
โอ้ย
สุดท้ายเราก็ต้องลุยทางเดิมกันใช่ไหม
ใช่
อ้อมก็ไม่ได้
เราต้อง
ตายแล้วว่ะไอทางนี้เราตายมาหลายรอบแล้วนะ
เท taser ระวัง taser โหลิกลิกจะบู๊ไปไหนครับ
โหลิกเขานึกว่าเขาเล่น Call of Duty อยู่
เฮ้ยนั่นมันคนนี่หว่าโอ้ยเกือบยิงผิดละ
ก็ Battlefield สาม โอ้ยโอ้ยร้านลองเสื้อร้านลองเสื้อเข้าไปในร้านลองเสื้อเข้าไม่ได้
<laughs>
โอ้ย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 
เราหลบหลังรถตำรวจก็ได้ปะ
ผมยิงทะลุมือคนโดนตำรวจได้
เอาเอาเอาตำตำตำรวจลื่นตำรวจลื่น
ระวังขวาระวังขวาต้น
อ้ายโอ้โหแม่
โอ้โห
โอ้โหเป็นกองพันเลย
ลิกลิกถอยมาลิ
ตกใจกันเลยทีเดียว
ผู้หมวดผู้หมวด
กลิก
ผู้หมวดจะยิงผมผู้หมวด
เฮ้ยวูฟมานี่วูฟ วูฟ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หมดแล้วครับ ไอ้จ่าคนนี้มันไม่อยากเลื่อนขั้นใช่ไหม
ปืนฟาดมาเลยปืนฟาดมาเลยเอ้ยนั่นแหละ
อือ
<laughs> หมดยัง
สวัสดีครับผู้กอง
เราต้องไปกันเป็นทีม
แต่ดูเหมือนพวกนายเลือดจะแดงกันหมดแล้วนะ
ใช่แล้ว มันต้องกระดืบไป
กระเดือบกระเดือบไปครับ
ไปจำปู่สเน็กได้บ้าง
ไอ้ไอ้นั่นไอ้อะไร snake snake กระดืบไป
ค่อยๆกระดือไปนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยพุนเลยพุนเลย
กระดึบ
ไม่ต้องกระดืบแล้วแหละลุยแบบรถเลยดีกว่า
กระดึบเสร็จแล้ววิ่งละ เว้าวเว้ยชิปของกระสุนหมด
กระสุน กระสุนหมดกระสุนหมดเอากระสุนตรงนี้กระสุนตรงนี้
เอ่อไม่เออ
ผมตายแล้วโอ้ย
อ้าวใครใครล้มใครล้มใครล้ม
เอาครับวูฟเราครับ
สเน็กล้มแล้วโอ้ยลูก เฮ้ยช่วยด้วย
มาช่วยแล้วช่วยแล้ว
ผมขอตัวเสียลูกตะกั่วดีกว่า
โอ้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 โหโอ้
ขอบใจมากพวก เฮ้ย
เอ้ยวูฟวูฟล้มวูฟล้มเอ้าวูฟลุกขึ้นมาสิ
มีคนช่วยอยู่มีคนช่วยอยู่
ไหนต้องทำท่า เออ
โอ้โอ้ยพี่น้อง
พี่น้องครับเติ้ลเติ้ลล้มครับเติ้ลล้ม
มันจะเยอะเกินไป
โอ้
เฮ้ยสวัสดเอ้ยเอ้ยเกาะข้างหลังข้างหลังเกาะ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 โอ้โหล้มล้มกันเป็นแถบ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 เออโอ้โหแม่เจ้าแม่เจ้าช่วยช่วยคุ้มกันทีคุ้มกันทีคุ้มกันที
วิ่งดิว่า
คุ้มกันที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 
โอ้ย
อ้าวลิกลิกลิก
ขอหลอยหลังมันแล้วกันนะ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่เอาตรงนี้ให้หมดก่อน เอาเวลอัพแล้ว เกาะเกาะ เอาล้ม
โอ้ย
ล้มกันเป็นแถบ โอ้โอ้
ขยันล้มมากเลยด่าน
โอ้โอ้
ผมมีลาง
นี้แบบ
โอ้
สังหรณ์ว่าเราจะไม่รอด
ใครเล่นก็ล้มอ่ะ
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเถอะถอยเถอะโอ้ยล้ม <laughs> ล้มแล้ว ล้มแล้ว ถอยถอยก่อนถอยไปตั้งหลักถึงรถสว่านก่อน
อีกแล้วครับท่านโอ้ย
ล้มแล้
เฮ้ย
ว Help
โอ้
เฮ้ย
me
help me help me ยิงปืนขึ้นฟ้าจุดผู้เรียกพวกอะไรก็ได้เอาวิ่งเลยไปไหน
ตาย นี่ช่วยอยู่ช่วยต้นอยู่ ต้นลุกแล้วลุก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 
วูฟเฮ้ย come on วูฟวูฟเฮ้ยวูฟ what the วูฟ
ลุก โอ้ย <laughs> ผม ผมล้ม ผมล้มแล้ว
เออ
เอางี้เอางี้ไม่ต้อง
No
ทำไมคุณวิ่ง
มาช่วยไม่
เอ้า
มาอ้อมผมไปเฉยเลยอะ
ไม่ต้องมาช่วยแล้วไม่ต้องมาช่วยแล้วเออเออช่วยก็ได้ช่วยช่วยหน่อยเดี๋ยวเราเดี๋ยววิ่งไปถอยหลังเอ้ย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 
ไม่นะ
อะ
ต้องลุกขึ้นสิเอ้า
ผม เอาเอา
ลุกอ่ะเอ้าชิบหาย
โอ้ย
เอาล้มกันหมด
แล้วคุณคุณนอนใกล้กันทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรายังเรายังไม่
มาล้มอยู่ที่เดียวด้วยนะ
อ้าว เข้าตารางกันหมด <laughs> จบ จบ จบจบ
ไอไอทีตอนยิงนะแยกกัน <laughs> พอตอนตายมารวมกันที่เดียว
จบครับจบ part นี้
สุดท้ายต้องตายรวมกัน
part นี้เราไม่รอดครับเราตายอนาถ